เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมเลาฟั้ง บัณฑิตเทศกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ครับ ท่านประธานครับ เราไม่ได้มีปัญหาแค่ไม้พยุงอย่างเดียวนะครับอันที่จริงปัญหาการลักลอบตัดไม้ทำลายป่านั้นมีกับไม้มีค่าทุกชนิดนะครับ ที่สำคัญนะครับ การลักลอบตัดไม้เนี่ย มันดำเนินการผ่านกระบวนการยุติธรรม ที่เรียกว่าเป็นการฟอกขาวนะครับ เริ่มต้นจากการตัดไม้ทิ้งเอาไว้ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจยึดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย เสร็จแล้วก็ นำไปประมูลขายทอดตลาดตามระเบียบ ซึ่งตรงจุดนี้แหละครับ ที่ทำให้ไม้ ที่ถูกตัดมาอย่างผิดกฎหมายกลายเป็นไม้ที่ถูกกฎหมายขึ้นมาแล้วก็ทำกันเป็นขบวนการถ้าสังเกตเห็นนะครับ ในการตรวจยึดการจับกุม ขบวนการตัดไม้ทำลายป่าเราแทบไม่เคยเห็นข่าวที่บอกว่ามีการจับกุมผู้กระทำความผิดจริงนี่นะครับ ท่านประธานครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับว่าสังคมไทยเราจำเป็นต้องเพิ่มพื้นที่ป่าอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมอยากจะให้ทำความเข้าใจให้ถูกต้องเกี่ยวกับไม้นะครับ ซึ่งเราต้องยอมรับข้อเท็จจริงนะครับว่า คนที่คนทั่วไปนะครับ เราใช้ไม้เป็นปกติในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำเสาบ้านนะครับทำฝาผนัง หรือเป็นถ่านในร้านหมูกระทะหรือเป็นกระดาษที่เราเขียนอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ ไม้ก็ยังเป็นทรัพยากรที่หมุนเวียนนะครับสามารถที่จะเกิดขึ้นทดแทนกันได้แต่อาจจะใช้ใช้เวลานานไปนะครับและที่สำคัญครับก็หมดอายุขัยไปตามกาลเวลานะครับกฎหมายก็ได้พยายามที่จะ ปรับแล้วก็คลายความกดดัน เมื่อปีพอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสองได้มีการแก้พรบป่าไม้นะครับโดยกำหนดให้ไม้หวงห้าม เฉพาะ ไม้ที่เกิดขึ้นในป่าเท่านั้นนะครับที่เป็นไม้หวงห้าม ส่วนไม้มีค่าที่เกิดขึ้นในที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์มีเอกสารสิทธิ์ไม่ถือว่าเป็นไม้หวงห้ามต่อไปดังนั้นการแก้ไขปัญหาการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าที่ว่านี้ก็คือการทำให้วงจรตลาดไม้นะครับดำเนินไปอย่างเป็นปกติวงจรตลาดไม้ที่ถูกกฎหมายนะครับดำเนินไปอย่างเป็นปกติ ด้วยการจูงใจให้คนที่เกี่ยวข้องได้หันมาทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ การดำเนินนโยบายในช่วงที่ผ่านมานะครับเป็น ปัญหาสำคัญที่ทำให้การบริหารจัดการไม้ผิดพลาดมาตั้งแต่ต้น ทำให้ไม้ มีค่านะครับ แล้วก็ถูกกฎหมายเนี่ยน้อยกว่าความต้องการในตลาดไม้ในป่าจึงเป็นที่ต้องการนะครับ ตั้งแต่ก่อนพอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับถือว่าไม้มีค่าทุกชนิด ไม่ว่าจะปลูก แม้แต่แม้กระทั่งไม้ที่ปลูกในที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์ก็ถือว่า ถ้าตัดแปรรูปก็ยังผิดกฎหมายอยู่อันนี้เป็นปัญหาที่ สำคัญนะครับ แม้ต่อมานะครับจะมีการคลายล็อกนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่มีการจูงใจมากพอให้คนเนี่ย ปลูกต้นไม้เพื่อขายป้อนสู่ตลาดนะครับเพราะการปลูกต้นไม้โดยเฉพาะไม้มีค่าใช้ระยะเวลานาน เมื่อเอาที่ดิน ไปปลูกต้นไม้อาจจะต้องเสียเวลาสิบปีเป็นอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ระหว่างนี้ก็อาจจะไม่สามารถใช้ที่ดินสร้างรายได้ได้โดยเฉพาะคนที่เป็นเกษตรกรก็จะประสบกับความยากลำบากสิ่งเหล่านี้มันไม่จูงใจให้คนหันมาปลูกต้นไม้นะครับ สิ่งที่เป็นข้อเสนอนะครับก็คือ ในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะครับเขาใช้แนวคิดในการจัดการป่าไม้และทรัพยากรในรูปแบบใหม่นะครับก็คือ ecocentric ก็คือการที่ยอมให้คนดูแลรักษา ป่าไม้ต้นไม้และทรัพยากรและใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนะครับ ดังนั้นข้อเสนอในทางที่เป็นรูปธรรมก็คืออันที่หนึ่งต้องเริ่มต้นจากการแก้กฎหมายที่เปิดกว้างให้คนที่ถือครองที่ดินทุกประเภทนะครับ มีสิทธิ์ในการปลูกต้นไม้จริงๆนะครับตอนนี้ยังจำกัดอยู่เพียงแค่ ที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์นะครับส่วนที่ดินของเกษตรกรจำนวนหนึ่งที่ยังไม่มีกรรมสิทธิ์ ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ที่สำคัญนะครับประการต่อมาก็คือ รัฐบาลต้องดำเนินนโยบายที่ สร้างแรงจูงใจให้คนที่มีที่ดิน หรือคนที่อาจจะยังไม่ไม่อยากจะเป็นเกษตรกรแบบปกติแล้วเนี่ย ได้ใช้ที่ดินของตัวเองปลูกไม้มีค่าเพื่อป้อนสู่ตลาด แล้วไม้เหล่านี้ก็จะเป็นไม้ที่ถูกกฎหมายไม่ได้ไปเบียดเบียนไม้ที่อยู่ในป่านะครับ จะเป็นการลดหรือไม่ว่าจะเป็นการลดหรือยกเว้นภาษีที่ดินสำหรับ คนที่เอาที่ดินของตัวเองไปปลูกป่านะครับผมคิดว่ามันก็สมเหตุสมผลนะครับเพราะการเอาที่ดินไปปลูกป่า นอกจากทำให้เขาต้องสูญเสียรายได้ไปในระยะเวลาอย่างน้อยสิบปีแล้วเนี่ยเขาก็ยังเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่ประเทศด้วยนะครับประการต่อมาก็คือการอุดหนุนเงิน ให้คนที่เขา อาจจะไม่สามารถที่จะใช้ที่ดินของตัวเองสร้างรายได้เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นในในใน ไม่ว่าจะเป็นการให้กู้ยืมระยะยาวหรือการอุดหนุนนะครับ ประการต่อมาคือการส่งเสริมเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมในห่วงโซ่อุปทานไม้ ที่ถูกกฎหมายนะครับ อุตสาหกรรมขนาดเล็กหรือว่าอุตสาหกรรมเกี่ยวกับไม้ นะครับขอย้ำนะครับว่าต้องถูกกฎหมายนะครับสิ่งเหล่านี้ควรได้รับการสนับสนุน เเพราะยังไงก็แล้วแต่นะครับ ในสังคมเราเองก็ ยังต้องการไม้อย่างที่ผมได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นนะครับถ้าเราทำอย่างนี้ได้ผลที่จะเกิดขึ้นก็คือ คนก็จะหันจาก คนที่ใช้ไม้นะครับก็จะ หันมาใช้ไม้ที่ถูกกฎหมายนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่ามูลค่า ก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิม ท่านประธานครับ ผมไปเปิดดูข้อมูลนะครับ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยส่งออกไม้ไปต่างประเทศ มากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม้แปรรูปถ้า เรามีการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการทำไม้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก็จะสามารถที่จะนำรายได้เพิ่มขึ้นมากไปกว่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ